สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม สี่พยัคฆ์ จาก แดนแผ่นดินใหญ่ อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกันครับงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำ โอ้ ทางนี้หนืดครับหนืดเหนียวเหมือนกัน ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ กับดิวลอนบายดูซันนะครับ สองร้อยสี่สองคัน ดิวลอนสองคัน โอ้ ทางนี้หนืดครับ <laughs> ต้อง อ ทำทางมาด้วยครับ อ่ะขูด ต้องเปิดหน้าออกเพราะว่ามัน เปิดได้ถึงดินแข็งครับ รถบดก็บดไป รถดำก็วิ่งไป อากาศก็ร้อนพี่น้องเอา โซ่หัวบรรดุกถือว่าแรงครับนะ เขาไปดื้อๆของเขาครับ อ่ะ สวดทรงเอวยังเปรี้ยอยู่ สำหรับซานี่ ค่าตัวไม่แพงพี่น้องสามล้านเก้าหมื่น แต่ได้รถขนาดใหญ่นะ อ่ะ หาดินแข็งขึ้นก่อน ตักกันใกล้ๆครับนี่ โอ้ปิดเตอร์ตั้งรับ เออ น้ำมีน้องน้ำมี เปิดออกก่อน โอ้ถ้ารถไม่แรงรถไม่ใหม่นี่ อาจจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เดือน น่าจะปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เครื่องยนต์นั้นคอมมันเร็วสี่สูบ กับหกสูบไดเรกครับ อ๋อ จัดระเบียบหน่อย โอ้ ฝนตกกลางคืนฝนก็จะตกกลางวันก็ยังทำงานได้พี่น้อง ดีวิลอนบายดูซานบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะมาจากเมืองโสมนะ จริงก็แบรนด์เขาก็ดูซานนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็น อ่าดีวิลอนบายดูซานก็จะไป ประกอบอยู่ที่ อ่า แดนมังกรหรือว่าแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าเมืองจีนนั่นเองครับ เพื่อจะลดต้นทุนหน่อย อ๋อ เอฟ เอ็ม แปด เจ พี่น้อง โอ้สบายสบายแล้ว เอ้ถ้าฐาน ล่างดินแข็งก็สบายครับ อ่ะ สี่ทโมนสี่พยัคฆ์ รวมด้วยช่วยกันครับ เออ ดันไป ให้ถึงดินแข็งครับจะได้วิ่งได้ โอ้ ฟุโซ่ครับฟุโซ่ทางโน้น ฟุโซ่มีอยู่สองคัน วิตเตอร์นะประมาณแปดคัน โอ้ นี่ลงมาในบ่อเพิ่งเปิดไปประมาณสัก สองเมตรได้ครับนะ เอา ทำทางก่อนทำทางก่อนครับ มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที คาวาซากิ เค สาม บี สำหรับปั๊มตัวเดินคายาบ้า ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นครับ สำหรับสองร้อยสี่อ๋อ นู่นครับอยู่นู่นอีกคันหนึ่ง ร่วมด้วยช่วยกันปัจจุบันก็ดูแลโดยแม็กซานี่นะครับ ประหยัดน้องประหยัด อ้าวดันมา ฮึบ เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องไปดูไปดูเจ้า เอส เอ็ม หน่อย อยู่คันครับ ตักดินอยู่คันเดียวอ้าว จะเดินข้ามน้ำหน่อยอึ๊บโอ้ ฮึบ ร่วมด้วยช่วยกันครับ สามัคคีคือพลัง โอ้ ส่วนใหญ่คนขับก็จะมีอายุเท่านั้นนะขับรถขุด ทำงานในห้องแอร์น้องห้องแอร์เล็กๆส่วนตัว เครื่องเสียงมีให้ฟัง อ่า น้ำมีให้ดื่มนอนได้ครับนะในห้องเก๋งนี่นอนได้เลย เสื้อผ้าอะไรก็วางได้ครับนะน้ำก็มีที่เก็บอยู่ สบายมาก อ๋อ เออ ดินแข็งนะดินข้างล่างนี่แข็งนะครับ เพียงแต่มันจะมีบางช่วงเออ สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck อ่าโอเคล้วง โอเคล้วงเอาดินแข็งครับนี่เป็นสูตรนะพี่น้องสูตร ทางที่มันหนืดๆก็เปิดออกครับนะแล้วก็เอาดินแข็งไปปู เพื่อให้รถวิ่งได้ครับเพื่อให้ดำวิ่งได้ เพราะถ้าหนืดๆก็จะเปลืองเชื้อเพลิง ถ้ารถเก่าเนี่ยเอ้ย มุนอุยปุยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่รถใหม่นะก็โอเคอยู่ อ๋อ ผมต้องขอตัวกันครับ จบด้วยสี่พยัคฆ์ หรือว่าสองแพ็คคู่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ อ๋อ มีเสียงครางนิดๆครับเวลาล้วงลึกเข้าไป เวลากดเข้าไป นั่นนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นรถที่ ถ้าไป ในเมืองไทยก็จะเจอเยอะครับพี่น้องนะครับ สำหรับซานี่ ฉีกทุกวงการรถขุดให้ตะลึงกันหมดครับ นะครับ ต่อไปเรา เล่นรถก็สามารถที่จะเลือกได้ครับนะ ชอบแบบไหนก็จัดไป เอา เวลาหมดหมดเวลาน้องเก้านาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้อง ยกเว้นเรื่องเงิน ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ